นะครับที่เป็นตำรวจอยู่สืบสวนนครบาลนะ น้องชื่อพงศกรพลเมืองไหม
ครับ
นี่เป็นหมายจับของศาลจังหวัดธัญบุรีนะ ที่ 551/2565 นะ ลงวันที่ 4 ตุลาคม 2565 นะ ด้วยนายพงศกรพลเมืองนะ ตัวเราเนาะ
ครับ
ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน โดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนและฉ้อโกงนะ
อ๋อ ก็เลื่อนดูนั่นนี่ครับ
อ๋อ
ไปเรื่อยๆแล้วทีนี้ไม่เห็นเว็บหนึ่งมันขึ้นมาอยู่บนเฟซว่า ทำกิจกรรมรับเครดิตฟรี50 บาท จะให้ถ้าเราทำกิจกรรมจะให้ตังค์เรามา50
อืม
บาทใน
เป็นเว็บพนันเหรอ
น่าจะเว็บพนันออนไลน์ครับพวกคาสิโนพวกสล็อต
อ่า อ่าโอเคโอเคต่อ
แล้วทีเนี้ยผมก็ทำกิจกรรมเสร็จแล้วเนาะผมก็กดเข้าไปสมัคร
ครับ
user กับเว็บนั้น แล้วทีเนี้ยผมก็กรอกข้อมูลบัญชี ของทุกอย่างเพื่อจะฝากโอนได้เวลาสมมุติว่าผมเล่นถึง turn ยอด turn สมมติ500ก็จะให้ผมมา100 บาท
อืม
โอนเข้าให้ผมผมก็ต้องกรอกข้อมูลบัญชีชื่อ ของบัญชีผมเนาะ
อืมอืม
ก็แค่นั้นครับแล้วอยู่ๆไม่รู้ว่าไปโผล่อยู่นี่ได้ยังไงครับ
อืมคนร้ายก็เอาข้อมูลพวกนี้
ครับเพราะมีชื่
ไปเปิดบัญชี
อผมอะไรข้อมูลผมทุกอย่าง